สวัสดีครับ พบกับ Nutsu GamerTV อีกครั้งนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ mod Pixelmon ครับ อยู่ที่เวอร์ชันเดิมครับ เวอร์ชัน5.0 ครับ กับ Minecraft เวอร์ชัน1.10 นะครับ ก็เป็น Pixelmon เวอร์ชันล่าสุดเลยครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาลองรีวิว ตัวโปเกมอน 6-6 ดูแล้วกันครับ เห็นคนขอมาเยอะครับว่า รีวิวโปเกมอน 6-6 ให้หน่อย ตัวอะไรน่าเล่นบ้างอะไรประมาณนี้ ก็จัด ก็เลยจัดมาให้ 6 ตัวครับ เดี๋ยวลองเข้าไปดูครับว่าจัดตัวอะไรมาบ้างครับ นี่ครับ ดูจากหน้าตาเริ่มต้นมาก็นี่ครับ ตัวแรกเป็นตัวชอบความชอบส่วนตัวครับ แคงกาฮานครับ เป็นตัวที่เก่งมากครับ ยิ่งถ้ามีร่างเมกานะลูกจะออกมาต่อยด้วย แล้วก็ตัวที่2จะเป็นวูฟเฟตครับ ตัวที่ ทำให้หลายคนปวดหัวมากครับ ก็ เรียกง่ายๆว่าโซนัสละกัน ก็ตัวที่3ก็ไทเลนต้าครับ ตัวที่แบบ status ใกล้เคียงเทพมากที่สุด ใกล้เคียงพวกโปเกมอนเทพมากที่สุดนะครับ แล้วก็ เป็นตัวที่แบบ โจมตีก็เยอะ ป้องกันก็เยอะ เป็นตัวที่แบบถึกใช้ได้ แล้วก็ตบหนักด้วยครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นตัวฮิตมอนท็อปครับ เป็นตัวสาย fighting ที่แบบเอามาป้องกันได้ดีครับ เอามาลด damage ฝ่ายตรงข้าม แล้วอีกตัวหนึ่งเป็นตัวเป็นยาไมก้าครับ ยาไมก้าเนี่ยถือเป็นตัวที่ speed สูงมากครับ ถ้าเล่นดีๆครับ เดี๋ยวจะลองทำให้ดูครับ แล้วก็แมกนีโซนครับ เป็นตัวที่เอาออกมาพิฆาต ได้หลายตัวมากครับ เพราะว่าเป็นตัวที่โจมตีเวทได้สูงมากครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันครับ Time set 600 ก่อน โอเค นี่เล่นในซิงเกิลนะครับ ก็ มาดูครับ ก่อนอื่นขอแนะนำพวกรายละเอียดของใหม่ในเวอร์ชั่นใหม่กันก่อนแล้วกันครับ นี่ก็ รู้สึกว่าคราวที่แล้วรีวิวไปไม่ได้ดู ของใหม่เยอะแยะเลย รู้สึกว่าจะมีของผุดมาเยอะเลยนะครับ เข้าที่เช็คดูก็นี่ครับ โปเกมอน Editor ก็มาเช็คโปเกมอนรายละเอียดของเราได้ สามารถแก้ไขได้ครับ อย่างแคงกาฮานเงี้ย เราอยากกด edit กด edit ได้ เปลี่ยนชื่อ ใส่เลเวลเข้าไป ให้เป็นตัวเรืองแสงหรือไม่เรืองแสงใช้นี่หรือไม่ใช้นี่ ขนาดปรับขนาดตัวได้ตรงนี้เลย ไม่ต้องพิมพ์คำสั่งอะไรเยอะแยะเลย โอเค เอาแจ้นแล้วกัน อันนี้ก็พิมพ์ชื่อท่าลงไปได้เลยตรงนี้แล้วกดโอเคได้เลยครับ หรือจะเปลี่ยนตัวก็พิมพ์ชื่อตรงนี้แล้วกดใช้โปเกมอนมันก็จะเปลี่ยน เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนให้ดูครับ แล้วกด Advanced อันนี้ก็เปลี่ยน ability ได้ตรงนี้เลยครับ เราใช้ Inner Focus แล้วกันครับ ตัวสำหรับแข่งขันใช้ Inner Focus นี่จะทำให้แบบตัวเองไม่ติดชะงักครับ ชะงักคือสถานะยังไง กดโจมตีไปแล้วฝ่ายตรงข้ามจะไม่ได้ใช้ท่านั่นเอง ส่วนไอเทมที่ใส่ก็จะเป็น Inject Bottom ครับ เวลาโดนตีปั๊บมันจะกระโดดออกไปนอก battle แล้วเปลี่ยนตัวอื่นมารับทันที โดยที่เราไม่ต้องกดเปลี่ยนตัวไม่เสีย turn พูดง่ายๆ นิสัยที่แนะนำก็จะเป็น Adamant ครับ ก็คือเพิ่มโจมตีนั่นเอง ส่วนค่า IV ที่เหมาะสมก็คือ IV Attack ต้องเป็นประมาณ 31 นะครับ แล้วก็ส่วนอื่นๆก็ไม่ค่อยอันนั้นเท่าไหร่ ไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่ แต่ค่าพลังโจมตีต้อง 31 นะครับ ถึงจะแบบสุดๆจริงๆ แล้วก็ Attack ครับ ก็แนะนำเป็น 252 ครับ เก็บ เอ้ย EV ของ Attack เก็บไป 252 speed ก็ลงไปประมาณ100เลือดก็ประมาณ100 speed ลงไปทำไมครับ ลงไปเผื่อสู้กับแข่งขันตัวอื่น หรือไม่ก็ประมาณว่าสู้กับตัวที่ speed มีหน่อยนึง ให้เราให้ speed มันเหนือกว่าเขาหน่อยนึง โอเค เก็บโดยรวมๆก็ ถ้าหลักๆสำคัญสำคัญก็จะมีSucker Punch ครับ เอาไว้เป็นท่าตีก่อนครับ Outrage ครับ เอาไว้เก็บพวกแบบตัวเปาะๆครับ ต่อย เอ้ย Outrage ทีหนึ่งก็เจ็บมากครับ แล้วก็Fake Out ครับ เอาไว้แบบกระโดดโจมตีให้ติดชะงักครับ ส่วนวูฟเฟตครับโซนัสครับ นั่นเองครับโซนัสถ้ามันไม่จำเป็นอะไรมากครับ เพราะว่าโซนัสมีทั้งหมดแค่สี่ท่าเรียน TM อะไรไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องไปสนใจ move ครับ เพราะว่าตรงส่วนนี้เราเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้ครับ ก็มาดูที่ Advanced แล้วกัน Ability ที่แนะนำก็จะมี Shadow Tag นี่แหละครับ ห้ามฝั่งตรงข้ามเปลี่ยนตัว ทำให้ฝ่ายตรงข้ามเปลี่ยนตัวหนีเราไม่ได้ ไอเทมที่แนะนำก็คือ Focus Sash ครับ ก็คือใส่ไอเนี้ยFocus Sash เนี่ยทำให้แบบเราโดนตีทีเดียวไม่ถึงตายครับ นิสัยก็เป็น Sassy ครับ เพิ่ม Def แต่ลด speed แล้วกันครับ ไม่ต้องใช้ speed ครับ เพราะว่าท่าของเขาเนี่ยเป็นท่าที่ออกทีหลังเสมอครับ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปซีเรียสกับ speed แล้วก็เนี่ยครับ ค่าที่แนะนำก็คือ IV เลือดต้อง 31 ไปเลย แล้วก็ SP Defense 31 ไปเลยครับ เก็บ 2 ค่านี้ให้ เอ้ย ค่า IV ของ 2 ค่านี้สมควรจะสูงมากๆ 31 ได้ยิ่งดี แต่ถ้าไม่ได้ก็ขอให้ใกล้เคียงครับ ทำไมต้อง SP Def ครับ เพราะว่าไอตัวโซนัสเนี่ยมันแพ้เวท มันแพ้เขาเรียกแพ้อะไรอ่ะ มันเป็นธาตุพลังจิตครับ แพ้พวก Shadow Ball แพ้พวกอะไรพวกนี้ คนส่วนใหญ่ใช้ Shadow Ball ใช้อะไรใส่เขาใช้เวทใส่เขา เพราะฉะนั้นกันเวทไว้เยอะๆ ก็สมควร แล้วเก็บ EV เลือดกับ ป้องกันเวทไว้ครับ ส่วนป้องกันก็สมควรจะเก็บหรือใครจะเก็บป้องกันเวทครึ่งหนึ่ง แล้วก็ป้องกันธรรมดาครึ่งหนึ่งก็แล้วแต่สไตล์การเล่นของแต่ละคนครับ ก็ ผ่านนะครับ ต่อไปครับเป็นไทแรนิต้าครับ ตัวนี้ครับไทแรนิต้า เจ้าแห่งทะเลทรายแล้วกันครับ ตัวนี้ครับ ท่าที่แนะนำก็จะมี Stone Edge ครับโจมตีมีโอกาสติดคิสูงมากครับ แล้วก็ Earthquake ครับ เป็นท่าเก็บพวกท่าสายฟ้าส่วนใหญ่ครับท่าสายฟ้าโดน Stone Edge เฮ้ยโดน Earthquake เข้าไป หน้าแหกกันหมดครับ เพราะว่าโดนคูณ2หรือถ้าเจอท่าน้ำเราก็ Thunder Punch ได้ครับ ต่อยด้วยท่าสายฟ้าพัว หรือถ้าเราแบบประมาณว่ากำลังจะตายเราไม่อยากให้มันตายฟรี เราก็ใช้เคาน์เตอร์สวนได้ครับ อย่างเช่น ฝั่งตรงข้ามใช้ท่าแรงๆมา ใส่เราอย่างเช่นแบบโดน ต่อยแรงๆจน เราคิดว่าตายชัวร์แล้วล่ะ กดเคาน์เตอร์ไปเลยครับ เฮ้ย ไม่ใช่สิ เราต้องกดเคาน์เตอร์ก่อนที่เราจะตายเด เพราะว่าเคาน์เตอร์เป็นหมัดสวนกลับครับ เวลาเราโดนปั๊บ เราจะสวนกลับเขา2เท่าครับ ของท่ากายภาพเท่านั้นนะครับ ใช้เคาน์เตอร์เวทมนต์ไม่ได้ ก็มาดู Advance ครับ Ability ที่แนะนำก็คือ Sand Stream ครับ เรียกทะเลทรายมาได้ เรียกสภาวะอากาศทะเลทรายเข้ามาได้ ไอเทมนี้แนะนำก็เป็น Choice Band ครับทำให้ต่อยแรงขึ้น นิสัยที่แนะนำก็ Adamant ครับ ต่อยแรง ส่งเสริมการต่อยแรงทั้งนั้นครับ ก็เก็บ IV สมควรจะเป็น Attack ครับ แล้วก็อย่าลืมเรื่องเลือด เลือดบ้าง Defense บ้างก็ได้ครับ แต่ว่าที่แนะนำหลักๆ ก็คือต้องเป็น Attack กับ Speed ครับ เพราะว่าตัวนี้ก็ ต้องเน้น Attack กับ Speed ครับ เดี๋ยวมาดูตัวมัน เมื่อกี้ลืมเปิดดู โอเค นี่ครับ พลังโจมตี ถ้าเก็บถูกสายก็จะประมาณ 403 เลย ถือว่าสูงมากครับ speed ถึงเมื่อกี้เก็บ speed ไปนะครับ ก็ speed แค่ 200 กว่าๆเพราะฉะนั้น อาจจะไม่ทันพวกที่แบบ speed เยอะๆครับ เพราะฉะนั้น สมควรตัวนี้จะสู้กับสาย speed ลำบากครับ แต่ถ้าเขาตีเราไม่ตายนี้เราสวนกลับนี่เละนะครับ หรือเราจะเล่นสายป้องกันก็ได้ เราไม่เก็บ speed แล้วเราไปเก็บป้องกันแทน เราเอาเนี้ยออก เปลี่ยนไปเป็นลงป้องกันก็ได้ครับ ส่วน EV ก็เปลี่ยนไปเก็บเป็นป้องกันก็จะถึกขึ้นแล้วก็ต่อยสวนกลับทีเดียวหน้าแหกได้ครับ มาดูตัวต่อไปครับ ก็ฮิตมอนท็อปครับ ตัวนี้เป็นตัวชอบอีกตัวหนึ่งครับ ด้วย ability ของมันครับ ability นี้ไหนอะ โอเคมาดูท่านก่อนยังไม่ถึง ability ไปถึง ability ก่อนก็ได้วะ ability immediate ครับ ability นี้สามารถลดพลังโจมตีของฝ่ายตรงข้ามลงครึ่งหนึ่ง หมายความว่าเขาตีมา100ลดเหลือ50เลย ถือว่าสูงมากครับ ก็ ไอเทมที่แนะนำก็เป็น Inject Bottom ครับ เวลาโดนตีปั๊บเปลี่ยนตัว โดยทำให้เราไม่เสีย turn เอาตัวตีออกมาโจมตีได้ต่อเลย ตัวนี้เอาเปลี่ยนออกมารับอย่างเดียวครับ เพราะฉะนั้น จะเน้นเป็นตัวรับอย่างเดียวเลยก็ได้ เน้น HP กับ Defense เลยก็ได้ แต่ ผมชอบใช้เอามาโจมตีด้วยครับ ก็เลยยัด Attack ไป แต่ใครจะเล่นเอามารับอย่างเดียวก็ได้ครับ เช่นก็ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็น 31คะอะไรประมาณนี้ อันนี้ก็เปลี่ยนเป็น 252 ซะ หรือจะแบ่งลงป้องกันเวทอีกครึ่งหนึ่งก็ได้ แล้วแต่คนชอบเล่นครับ ว่าจะเอามากันอะไรกันแน่ เอามาสู้กับตัวอะไร มันไม่มีหลักสูตรตายตัวครับ แต่นี้เป็นแค่คำแนะนำเล็กๆครับ ก็ท่าที่แนะนำครับ ก็จะเป็นท่า ท่าหลักก็คือจะเป็น Fake Out ครับ เอาไว้ตีแล้วติดชะงักครับเคาน์เตอร์เอาไว้สวนเวลาโดนโจมตีครับ Close Combat เอาไว้สู้กับตัว normal ครับ เพราะ Close Combat เป็นท่า fighting ก็ต่อยไป Evaluator ครับ ท่านี้ก็ จำไม่ได้ครับเดี๋ยวยัดไปทำไมวะ <laughs> โอเค เดี๋ยวค่อยไปดูครับ แล้วเรามาดูตัวต่อไปครับ ยานมาครับ ยานมา แมงปอนั่นเองครับ แมงนี่แมงปอครับ แมงปอนี่ทีเด็ดอยู่ที่ speed ครับ speed ยังไงครับ นี่ ability ครับ speed boost ครับ ความสามารถก็คือทุกๆ turn ครับจะเพิ่มความเร็ว 2 เท่า ดูความเร็วของเขาก่อนครับ ความเร็ว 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 281 ครับ ถือว่าไม่สูงมากครับ แต่ทำไมถึงบอกว่ามันเร็ว เพราะว่า 281 เนี่ย ใน turn ถัดไปจะเป็น 400 กว่า ให้ 500 กว่าเลยทีเดียว เพราะฉะนั้น เป็น ยังไงล่ะ มันก็ได้ตีก่อนแน่นอนอะใน turn ถัดไป เพราะว่า speed เพิ่มขึ้น 2 เท่าเลย ยิ่งอยู่นานยิ่งแบบเร็วมากๆอะแมงปอตัวนี้ครับ ก็ มาดูค่าอื่นกัน ไอเทมนี้เนี่ยที่แนะนำก็ Expert Belt แล้วกันครับ หรือใครจะใส่เป็นชิ้นอื่นก็ได้ครับ อันนี้คิดไม่ออกครับ ก็เลยใส่ Expert Belt ไป Expert Belt ทำอะไรได้ทำให้โจมตีท่าที่แบบเข้า 2 เท่าอ่ะ เพิ่มขึ้นเป็นอีก 1.2 เพิ่มขึ้นอีก 1.2 ทำให้แรงขึ้นกว่าเดิมอีกนิดหน่อยอะไรประมาณนี้ นิสัยที่แนะนำก็ Modest ครับ เพิ่มพลังโจมตีเวทครับ ก็เน้นไปทางโจมตีเวทครับ เพราะฉะนั้น IV ก็สมควรจะเป็น 31 ครับ ส่วนค่าอื่นก็ไล่เลี่ยกันใครจะอัพอะไรก็ได้ครับ แล้วแต่ครับ แต่ speed อันนี้ขนาด speed ไม่ตันนะครับ คือไม่ต้องสนใจ speed มากก็ได้ครับ กลางๆครับ 23 20 30 หรือประมาณ 10 กว่าๆก็ยังไหวครับ เพราะว่า 2 เท่าของมันถือว่าสูงมากครับ หรือเราจะไม่เก็บ speed เก็บ EV speed เลยก็ได้ ไปเก็บเป็น HP เพิ่มเลือดไว้สักหน่อยก็ได้ หรือเพิ่มป้องกันสักหน่อยก็ได้ครับ อันนี้แล้วแต่คนชอบชอบครับแล้วกัน ก็ท่าก็จะมีท่าหลักๆ ก็คือต้องมี Protect ครับ แล้วก็ หลักๆก็ Protect แล้วก็ส่วนท่าโจมตีจะเอาท่าอะไรก็ได้ครับ ส่วนผมก็จะใช้ Bug Buzz ครับ เอาไว้สู้กับมิวทูได้ตัวนี้ Bug Buzz เป็นท่าธาตุแมลงครับ โจมตี 90 ถือว่า กัดมิวทูนี่ 2 เท่าเจ็บมากครับ เดี๋ยวจะลองสู้ให้ดูครับ ต่อไปตัวสุดท้ายครับจะเป็นแมกนีโซนครับ แมกนีโซน แมกนีโซนก็ ท่าที่สำคัญก็ มันเป็น แม่เหล็กอ่ะตัวแม่เหล็ก เพราะฉะนั้นใช้ท่าสายฟ้าก็จะดีโอเค ก็ใช้ Thunder ถ้าเป็นท่าธาตุสายฟ้าที่แรงที่สุดแล้วครับ แต่มีโอกาสพลาด เพราะฉะนั้นก็ใส่ Thunderbolt ไว้ด้วยสำหรับใครที่ใจไม่ถึงครับ เพราะว่า Thunderbolt มันแรง100%เฮ้ย ความแม่นยำ100%ครับ ส่วน Mirror Coat ใส่มาทำไมเผื่อเอาไว้สะท้อนพวกที่แบบ โจมตีเวทมาแล้วเรากดท่า Mirror Coat ใส่ สะท้อนกลับตายครับ หน้าแหกครับ ส่วน Magnet Light เอามาทำไมครับ เผื่อใครอยากใช้แบบประมาณว่ากดใช้แล้วเราจะไม่แพ้ธาตุดิน คนส่วนใหญ่เห็นตัวธาตุสายฟ้าปั๊บเขาจะชอบใช้กดท่าธาตุดินใส่เรา เพราะว่าโดนคูณ2แต่ถ้าเรากด skill Magnet Light เข้าไปฝ่ายตรงข้ามจะใช้ท่าธาตุดินไม่ได้เลย กดมาปั๊บมิดมิดยิงไม่โดนอะไรประมาณนี้ แล้วก็ท่าธาตุสายฟ้าของเราทุกท่าจะแรงขึ้นด้วยนะครับ Magnet Light โอเค แล้วก็ Advance ครับ ไปดูครับ Ability ที่จำเป็นครับ Sturdy ครับ Sturdy Ability นี้ก็คือเวลาเราโดนตี เราจะไม่ตายในครั้งเดียวครับ ไอเทมที่แนะนำก็ Choice Specs ครับ เพิ่มความแรงของการโจมตีเวทครับ นิสัยก็ Modest ครับ เพิ่มโจมตีเวทIV ที่สำคัญก็คือ SP Attack นี่แหละครับ โจมตีเวทนี่แหละครับ แล้วก็ สำคัญอีกค่าหนึ่งก็คือ speed ครับ ก็คือได้โจมตีก่อนก็ได้เปรียบครับ แต่ถึงจะไม่ได้ก่อน ก็ยังได้ตีอยู่ดีครับ เพราะนั้นจะเล่นสาย speed หรือไม่ขึ้นอยู่กับตัวเราครับ แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือ SP Attack นี่แหละครับ ก็อันนี้จะไม่เอาก็ได้ จะไปเล่นสายป้องกันแทนก็ได้ครับ หรือจะเอาไปลง HP ก็ได้แล้วแต่ครับ แต่อันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวลง speed จะดีกว่า โอเค Time set โอเค เดี๋ยวเราลองเอาแมกนีโซนไปสู้กับมิวทูดู มิวทูอันนี้คือมิวทูนะครับ เซตไว้เป็นมิวทูเลเวล100ครับ ซึ่งมิวทูตัวเนี้ย ถือว่าโคตรโหดครับ มาดู advance มัน มิวทูตัวเนี้ย ใส่ Choice Specs ด้วย นิสัย Modest ตรงตามตำราเป๊ะ แล้วก็ IV เก็บ SP Attack กับ speed มาตัน ถือว่าเป็นตัวที่เร็วที่สุดในเกมแล้วตอนนี้ไอตัวเนี้ย โดยปกตินะครับ ถือว่าเป็นตัวที่เร็วที่สุดในเกมแล้วในเกม Pixelmon ตอนนี้ ท่าที่ใส่ก็ Psystrike Aura Sphere Confuse แล้วก็ Shadow Ball ครับ แล้วก็ อีกอย่างคือ เราเซตให้เทรนเนอร์ตัวนี้ระดับ Advance เลย การต่อสู้ระดับ Advance ก็คือประมาณว่าเก่งอะ่ะ เลือกใช้ท่าได้ถูกต้องอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาลองดู ลองยาไมก้า ยานมา <laughs> เรียกมันยาไมก้า ยานมาตัวที่ speed เร็วๆ ดูซิจะเร็วกว่ามิวทูไหม speed ตัวนี้แค่200กว่านะครับ มิวทูน่าจะประมาณ สูงกว่าแน่นอนอ่ะ เพราะนั้นเราลองกดตีปกติดู บักบุ๊ด ไม่ทันแน่นอนครับ ตาย เพราะว่ามันยังไม่ได้ใช้ใน turn แรก เอ้ย เพราะว่ามันยังไม่ผ่าน turn เลย ทีนี้เราจะมา heal ก่อน HEAL โอเค แล้วเราจะสู้ใหม่ครับ ด้วยแมลงตัวเดิมนี่แหละ แต่เราต้องกด Protect ก่อนนะครับ วิธีเล่นตัวนี้ก็คือต้องกด Protect ก่อนหนึ่งครั้ง speed ฝั่งข้ามใช้ มา มันไม่มีผลครับ เราป้องกันอยู่ ทีนี้มันบอกว่ายาไมก้า speed increase ก็คือ speed เราเพิ่มขึ้นแล้ว แล้วก็บักบุตไปเลยครับ กัดได้ตีก่อนครับ ชัดเจนครับ เพราะฉะนั้นกด Protect เพื่อให้ speed เราเพิ่มขึ้นใน turn นั้นเป็น 2 เท่าครับ เพราะฉะนั้นไอตัวเนี้ย speed เพิ่มขึ้น 2 เท่าก็ 500 กว่า แซงมิวทูแน่นอน มิวทูที่ speed สูงสุดก็ยังไม่ถึง 500 กว่าแน่นอนครับ เพราะฉะนั้นเราก็ได้เปรียบครับ ก็ตัวต่อไปเอาลองแมกนีโซนดู แมกนีโซนจะสู้ไหวไหมวะ อันนี้ก็ยังไม่ลองดู แมกนีโซนฝั่งตรงข้ามโจมตีเวทมาแน่นอน Mirror Coat แล้วกัน เพื่อ แต่ไม่ถึงตายครับ เพราะว่าเรามี ability sturdy ครับ เหลือเลือด1ครับ แล้วก็ Mirror Coat สวนกลับไป2เท่าครับ หน้าแหกครับมิวทู เราก็ยังรอดอยู่ครับ ไม่ ยังรอดอยู่ครับ ก็เหลือเลือด1ครับ ยังสู้ต่อไปได้ครับ ตัวอะไรอีกสู้มิวทูได้ นี่ไงครับโซนัสมี Mirror Coat เหมือนกัน แล้วก็ใช้ได้เหมือนกันครับ เพราะว่าเราใส่ไอ้ Focus Sash นี่เข้าไป เพราะนั้นเราก็ไม่ตายครับลองดูMirror Coat โดนเข้าไปไม่ถึงตายแน่นอนครับ ถึงไม่ใส่ Focus Sash เพราะว่าตัวนี้ถึกมาก ดูเลือดครับ ยังลดแค่ประมาณครึ่งเดียวเอง สะท้อนมิวทูหน้าแหกครับ ของก็ยังอยู่ครับ โอเคฮิวใหม่ครับ ส่วนตัวอื่นนี้จะสู้ไหวไหม เดี๋ยวมาลองฮิตมอนท็อปดูแล้วกันครับ ฮิตมอนท็อปลดพลังโจมตีครับซึ่งไม่มีผลกับมิวทูครับเพราะว่ามิวทูโจมตีเป็นเวทครับเรามาลองใช้ท่า Fake Out กันก่อน Fake Out กดไปปุ๊บลดพลังโจมตีไปได้ครับฝั่งตรงข้าม ติดชะงักครับเห็นไหมเราได้ตีฟรีครับ แล้วรอบที่2เราก็ ไม่ทันได้ตีครับเพราะว่ามิวทูตัวนี้ speed เยอะมากครับ ก็โดนหน้าแหกครับใช้ท่า super effect มาด้วยเห็นไหม AI มันฉลาดมากครับ เรามาลองแข้งกระหานดูแล้วกันครับแข้งกระหานออกมา Fake Out หนึ่งทีชึบ ต่อยก่อนหนึ่งทีต่อยก่อนได้เปรียบครับแล้วเราก็ Sucker Punch ไปแล้วกัน ไม่ตายด้วยครับเพราะว่ามิวทูตัวนี้เหมือนจะถึกมากด้วยแต่เราก็ได้ต่อยฟรีแล้วก็เปลี่ยนตัวกระทันหันเพราะว่าเราใส่สวิชไว้ เราไทแลนิต้าออกมาสู้เล่นก็ได้ ทำไมมันเปลี่ยนตัวเฮ้ยทำไมมันออกอ่ะ มันยอมแพ้เหรอ โอเค ก็ ทดสอบเรียบร้อยครับเมื่อกี้นี้เดี๋ยวเรามาลองทดสอบกับอีกตัวหนึ่ง เป็นตัวอะไรมาดู ชึบ เป็นไคโอก้าครับเราต้องสู้กับไคโอก้าเลเวล100ครับฝนตกมา Protect ก่อนหนึ่งที ปิ้งปิ้ง โอเค speed เร็ว2เท่าแล้วเราก็ใช้ท่าธาตุพืชแล้วกันพืชชนะน้ำครับ Giga Drain โอ้โหไม่เข้าเลยครับ เจอ Water Spout หน้าแหกครับ ยังไงดีกดออกไปก่อนครับ โปเกฮิล เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของไอ้ไคโอก้าตัวนี้กันก่อนตัวที่เราสู้ด้วยอยู่เนี่ย โอเคไคโอก้าตัวนี้มี Water Spout Thunder Brick Break ครับ Ability ก็เรียกฝนได้ครับแล้วก็ใส่ Choice Specs โจมตีแรง2เท่าด้วย โอ้โคตรแรงเอ้ยไม่ใช่2เท่า 1.5 เท่า แล้วก็ Ability เอ้ยไม่ใช่นิสัยก็เป็น Modest ครับเพิ่มโจมตีเวทครับแล้วก็เก็บมาตรงสายครับเป๊ะ คือถ้าใครมีตัวที่แบบมี IV EV แล้วก็นิสัยอะไรประมาณตามเนี้ย ถือว่าโคตรโหดครับเป็นหนึ่งในเซิร์ฟได้เลยตัวพวกนี้ โอเคก็ใส่ท่าก็ประมาณนี้ครับ ก็เพียงพอแล้วสำหรับไคโอก้า ก็ถือว่าหนักมากครับ แต่ตัวอะไรจะสู้มันได้ล่ะ ตัวอะไรสู้ได้นี่ครับแมกนีโซนครับ แมกนีโซนสู้ได้สบายหรือ สู้ด้วยไงอะ Thunder แล้วกันงั้น เหลือเลือดหนึ่ง เรียบร้อยครับ Thunder ทีเดียวร่วงครับ ไม่รอดครับธาตุน้ำยังไงก็แพ้สายฟ้า ลองอีกทีครับเผื่อฟลุก เดี๋ยวเราใช้ Thunderbolt ที่เบากว่า Thunder เมื่อกี้แล้วกัน เผื่อ Thunder มันจะพลาด Thunderbolt ก็ยังตายอยู่ดีครับ เพราะว่าแมกนีโซนตัวนี้เป็นตัวที่โจมตีแรงเว่อร์เลยครับ นี่ครับ 394 ถึงจะไม่ถึง 400 แต่ก็แรงมากครับ ถ้าโจมตีพวกแบบแพ้ธาตุครับ ซึ่งหยวดส่วนใหญ่คนใช้ธาตุน้ำซะส่วนใหญ่ เพราะว่าธาตุน้ำเป็นมีหลายตัวมากครับที่เก่งๆ ก็ อะไรอีกเดีย แข่งกาฮานอ๋อ เมื่อกี้แข่งกาฮานไม่ได้ใส่ของเหรอ แข่งกาฮานไม่ได้ใส่ของ ใส่ อันนี้เรียกอะไรอะ ลองใส่นี้ดูสิ แต่มันก็ไม่เข้ากัน เพราะนั้นแข่งกาฮานควรใส่ สวิตช์หรือเปล่า มันเรียกว่าสวิตช์หรือเปล่า ไม่ใช่ eject eject อ้าว bu button ej โอเค eject button ครับ โอเค แล้วนอกจากแมกนีโซนโอ้ย เดี๋ยว เปลี่ยนโปเกมอน เอาฮิตมอนท็อปออกมารับตีนก็ได้ โอ้โห เจ็บที่หมายเลย เอาตัวอะไรอ่ะ นี่แล้วกัน ตัวไหนก็ตามครับที่มันโหดๆครับ เราใช้พวกตัวสะท้อนตัวอะไรพวกนี้ มาก็จะเจ็บมากครับ เรามั่นใจว่าไคโอก้าเนี่ยโจมตีเวทมาแน่นอน เราก็กดเลย Mirror Coat Water Spout แรงมากครับ ถ้าเราไม่ใส่ Focus Sash ไว้ม่องแน่ สะท้อนกลับไปหน้าแหกครับ เพราะนั้นหลักการสะท้อนครับ sigma F เท่ากับ MA ไม่ใช่ โอเค ถ้าเราสู้ตัวไหนไม่ได้ครับ เราก็อาศัยพลังโจมตีของเขากลายเป็นพลังโจมตีของเราแล้วกันครับ โจมตีมาเท่าไหร่ สวนกลับไป2เท่าครับ ถ้าเราไม่คิดจะสู้ ถ้าเราสู้ไม่ได้นะ เราก็ใช้เทคนิคนี้ครับ แต่ถ้าเราสู้ได้เราก็จัดไป ไอตัวนี้สู้ยังไม่ไหวนี่หว่า เพราะว่ากิก้าเดนพลังโจมตีไม่เพียงพอที่จะล้มไคโอก้าครับ เพราะตัวนี้เป็นเทพที่แบบถือว่าเก่งติดระดับ top 1 ใน 3 เลยมั้ง ที่มีในตอนนี้ไคโอก้าครับ ก็ Protect ครับ เพิ่ม speed ก่อน ขอกัดสักหนึ่งที กิก้าเดน เจ็บมาก เราก็ต้องอาศัยลุมมาแล้วกัน ถ้าเราไม่ไหว ไม่ไหวก็ต้องลุมละอ่ะ Fake Out ไปก่อนหนึ่งที แล้วก็ Sucker Punch ตาม เรียบร้อยครับ เดี๋ยวไว้ มีโอกาสจะเอาไปไฟกับคนให้ดูแล้วกันครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่ตอนหน้าครับใครอยากให้รีวิวตัวไหนก็ ส่งมาใต้คลิปได้ครับ ขอบคุณที่ subscribe ที่ชมมาตลอด 25 นาทีนี้ครับขอบคุณครับ